ส่วนตัวผมตอนนี้กับน้องๆก็คือจะเป็นก็คือทำหน้าที่ลูกที่ดี เอาจริงๆถ้าลงประเด็นเรื่องนั้นเลยนะผมผมไม่ได้อ่านอะไรเลยผมแบบเรื่องนี้คือบล็อกเลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมจะมีอะไรพูดต่อ ทุกอย่างเหมือนเดิมพ่อแม่ handle ได้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นการจัดการที่ดีมากแล้วผมรู้สึกว่าด้วยจังหวะเวลาอะไรทุกอย่างทุกอย่างลงตัวมาก
กับกับเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องความคุณแม่เองเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ก็ผอมอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้แบบใช่ไหมแม่ปิ่นบอกว่ากำลังจะแบบกลับมาแล้ว
อือฮึครับ คุณแม่ ครับครับ <laughs> คือผมอ่ะ คือผมอ่ะ เอาจริงๆถ้าลงประเด็นเรื่องนั้นเลยนะผมผมไม่ได้อ่านอะไรเลยผมแบบ
อืม
เรื่องนี้คือบล็อกเลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ผมจะมีอะไรพูดต่อหรือมีอะไรเสริมแล้วค่อนข้างจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ผมไม่เข้าใจเขาอยู่กันมานานมากๆแล้วแล้วก็
อืม ค่ะ
<coughs> ส่วนตัวผมตอนนี้กับน้องๆก็คือจะเป็นก็คือทำหน้าที่ลูกที่ดี
อืม
ทุกอย่างเหมือนเดิมพ่อแม่ handle ได้เหมือนเดิมแล้วก็ เป็นการจัดการที่ดีมากแล้วผมรู้สึกว่าด้วยจังหวะเวลาอะไรทุกอย่างทุกอย่างลงตัวมากตอนนี้แล้วก็แล้วก็ทุกอย่างเดินหน้าไปได้ต่อที่สำคัญคือทุกคนต้องเดินมาข้างหน้าผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วตอนนี้
อืม อืม งั้นตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็อยู่กับพวกเราเป็นหลัก
ใช่ครับ
อืม
อยู่ด้วยกันแม่แม่ผมเห็นตัดผมสั้นแล้วนี่ผมไม่ได้เจอแม่สักพักนึงแล้วเนี่ยทำงาน
เพราะว่าเจอแต่แฟนหรือไงคะ
ตลอด ไม่ใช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 ่แต่แม่แม่ว่า แค่ทำงานทำงานทำงานนะครับใช่
ไม่ใช่ละ เออเออ
ใช่ใช่
แต่คุณแม่คุณแม่ก็คือ
happy มีความสุขอะไรอย่าง
happy ดีขึ้น
คุณแม่
งี้ใช่ไหมอืม
เนาะอืมอืม อืม จริงๆมีเรื่องมีเรื่องอะไรให้คับข้องใจในครอบครัวไหมคะตอนนี้หรือว่าก็สบายสบาย
ไม่มีเลยครับไม่มีสบายสบายแล้วก็ตอนนี้หาหาจังหวะตัวเองปล่อยเพลง หายไปนานมากแล้วก็มาเล่นละครแป๊บหนึ่งแล้วก็ ทุกอย่างลงล็อกดีมาก
อืม
ว่ามันมันถ้าถ้าถ้าจะลงถึงด้วยว่าครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงผมรู้สึกว่ามันด้วยอายุผมอ่ะยี่สิบสองนึกออกไหมวัยรุ่นต้นๆคุณพ่อคุณแม่เริ่มเข้า
อืม
กำลัง เข้าอายุนั้นเพราะฉะนั้นความคิดก็เปลี่ยนไปของทุกคน
อืม
อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแล้วก็ทุกๆ moment ของที่บ้านผมค่อนข้างคนมันมันก็มีกลุ่มหนึ่งค่อนข้างจับจ้องอยู่
อืม
มันก็ต้องละเอียดนิดนึงว่าข่าวที่ออกมาเป็นเป็นแบบไหนทางฝั่งไหนอะไรยังไงแต่ว่าข้างในจริงๆทุกคนคุยกันตลอดแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมมันเป็นเป็นเป็น
เราก็เคารพการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่เนอะเขาจะคุยกัน
ใช่แล้วก็เข้าใจทุกๆอย่างทุกคนเข้าใจกันครับ
อืม อืม
เพราะ พอเราอยู่ในจุดแบบนี้ค่ะ เราเป็นพี่ชายคนโต เรารู้สึกว่าเราต้องเป็นเสาหลัก หรือว่าเราต้องเป็นผู้นำตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีฮะคือคือคือทุกอย่างเหมือนเดิมก็เป็นบ้านผู้ชายสามคนที่ที่คุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงให้เป็นเด็กทำงานแล้วก็ใช้เงินที่ทำมาเห็นคุณค่าของเงินแล้วก็โฟโฟโฟกัสอยู่ตรงนั้นพอ
อืม
เป็นไปทาง
น้องๆก็เข้าเข้าใจในเรื่องนี้
เข้าใจฮะเข้าใจแล้วก็หันไปสร้าง สุขภาพจิตหรือสุขภาพร่างกายให้มันดีขึ้นไปมีชีวิตที่ดีผมว่าแค่นั้นจบแล้ว
อืม
เราได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมคะหรือว่าติดต่ออะไรกัน
คุยคุยกันทุกวันครับคุยกันทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนพ่อแม่ลูกอยู่เหมือนเดิมครับคุยทุกวันอยู่ไหนทำอะไร
เคยได้ยินกัน
วันนี้ใครทำอะไรคุยกันตลอดมันเหมือนเดิมแค่แค่ไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องมุมเป็นแฟนของเขาซึ่งซึ่ง
อืม อืม
เป็น
แต่ในฐานะเราก็ยังเหมือนเดิม
เด็กๆก็ก็ก็พูดพูดอะไรไม่ได้ใช่ใช่ทุกอย่างเหมือนเดิมผมว่าเขา
ครอบครัว
handle กันได้ดีมากๆแล้ว
อืม
ช่วงแรกๆที่มีข่าวเรารับมือกับข่าวยังไงบ้างอะ เพราะว่ามันค่อนข้างหลายกระแสมาก
ไม่อ่านเลยครับไม่ไม่อ่านอะไรเลยไม่อ่านอะไรเลยเพราะว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้คือมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่ต้องระวังหรืออะไร
อืม
มันเป็นมันมันเป็นเอฟเฟกต์จากการตัดสินใจของพวกเขาสองคนซึ่งผมรู้สึกว่า <coughs> ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ดี
อืม
ฮะ
ณ moment นั้นได้แบบจับมารวมตัวแล้วได้พูดคุยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาไหมคะว่าสถานการณ์ที่บ้าน
อืม
คุยกันก่อนและณเหตุการณ์และหลังและคุยคุยกันอยู่ตลอดทุกคนครับใช่ก็ก็จะเข้าใจ
อืม
ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิม
ก็ให้ ก็ให้เป็นเรื่องของครอบครัวเราแล้วกันเนาะ
ใช่ จริงๆมันเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เออเออเออ
ครับใช่
โอเค
อ่าโอเค
โอเคไหม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่